ประสบการณ์นะครับในเรื่องของการได้รับการ coaching ด้วยนะครับจากผู้บริหารระดับสูงนะครับ คือ ผมแทบจะไม่ต้องได้พูดอะไรเลยนะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะถ้าจะว่าไม่พูดแล้วก็ พูดในฐานะผู้มีประสบการณ์ก็แล้วกันนะครับจากสิ่งที่เห็นนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ เอกสารนะอย่างเนี้ยของจิราพรเนี่ยนะผมก็อยากจะให้ดูตัวนี้จะใช้ไหมในวันที่9
จะปรับใหม่ค่ะ
ปรับใหม่เนาะดูคำผิดคำถูกหน่อยสักนิดนึงเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะเขียนยังไงเขียนแบบไหนอะไรยังไงเนอะดูแล้วก็ VTR ที่ดูนะครับ การ ใช้คำที่ต่อเชื่อมต่อคำนะครับอย่างเช่นบุคคลการนั่นแหละการแล้วช่วยไปส่งเสริมอะไรเงี้ยจริงๆการส่งเสริมมันถึงจะไปอยู่ตรงนั้นสูตรตรงบุคคลอะไรประมาณเนี้ยลอง คืออยากจะ ให้เน้นในเรื่องรายละเอียดลงไปในรายละเอียด โอเคละครับบรรยากาศ นะครับบรรยากาศที่ คณะกรรมการเข้ามาเนี่ยผมมองตรงว่า ผมไม่ค่อยได้มีโอกาสนะครับที่จะไปสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ สักเท่าไหร่นะครับนะเข้ามานี่ผมตื่นเต้นกว่าท่านอีก นะครับผมเข้ามาเห็นบรรยากาศคือสิ่งเหล่านี้นะครับสิ่งที่ทำเนี่ย การเขียนคิ้วทาปากนะครับก็เหมือนกับเราเดินไปเนี่ย เรา สวนกับคนเนี่ยเราก็ต้องมองดูหน้าเขาก่อน นะครับอันนี้ก็เรื่องปกติธรรมดาเข้ามาเห็นเนี่ยโอเคละอุ้ยบรรยากาศห้องประชุมเขาก็โอเคนะก็เตรียมโน่นเตรียมนี้เตรียมเอกสารเตรียมอะไรต่างๆนะครับ ก็ถือว่า ในเบื้องต้น เห็นหน้า นะครับ ก็โอเคแล้วนะครับชื่นใจแล้วมีกำลังใจแล้วเว้ยแปลว่าเขาให้เกียรติเรานะนี่ให้เกียรติกับคณะกรรมการที่มาการต้อนรับนะครับตั้งแต่ข้างล่างจนขึ้นมาการให้ข้อมูลของท่านผู้อำนวยการซึ่งจริงแล้ว ท่านรองสองท่านนี้โชคดีนะครับ ได้ ท่านผู้อำนวยการสถิธรน่ะซึ่งท่านเป็นผู้ที่มี ความรู้มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายอย่างท่านที่ผู้อำนวยการเขตบอกแล้วว่า ท่านรีบเก็บเกี่ยว นะครับเอาประสบการณ์นะครับเอาองค์ความรู้จากท่านนะครับให้มันได้มากที่สุด นะครับเพราะ ท่านถือว่าเป็นผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ มากด้วยความรู้และประสบการณ์จริงๆนะครับตรงนี้นี่อยากจะฝาก คราวนี้ นะครับในเรื่องของ เนื้อหาสาระในเรื่องของ องค์ประกอบนะครับในการนำเสนอนั้นนะครับตามตัวชี้วัดตามองค์ประกอบอะไรต่างๆนะครับทั้งสองท่านก็ ทำได้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วแหละนะครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่ขอเสริมท่านรองนิดนึงตรงที่ว่า เป้าหมายหลักของการจัดการศึกษาของโรงเรียนเนี่ยนะครับ ก็คือ ในเรื่องการจัดการเรียนการสอนนะครับ ในเรื่องของ การดูแลนักเรียน คือทำให้เห็นภาพให้ชัดว่า กระบวนการในการทำงานของเรานั้น กระบวนการในการบริหารนะครับ นะโดยการใช้ทีมโดยภายใต้นะครับ การอำนวยการของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย นะครับ มันไปส่งผลต่อผลผลิตของเราเนี่ยคือนักเรียนเนี่ยอย่างไร นะครับ นะผมไม่ได้ยินในเรื่องของทุนการศึกษา ไม่ได้ยินถึงกระบวนการวิธีการในการที่เราจะดูแลนักเรียนน่ะ นะครับ ปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนของเราเนี่ยเด็กกลุ่มเนี้ย คือท่านคงไม่บอกเราว่านักเรียนท่าน900กว่าคนเนี่ย นะครับ มีฐานะดีนะครับ มันต้องมีเด็กนะครับที่ มีฐานะไม่ดีขาดแคลนอาหารกลางวันไหมเรามีวิธีการในการดูแลอย่างไร ที่เราได้ปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนมาเราทำอย่างไร ผมชื่นชมนะครับที่ท่านเอาสิ่งของตักบาตรเสร็จ เอาสิ่งของไปมอบให้กับนักเรียนนะครับที่ขาดแคลนที่บ้านสวนป่า ผมเคยสัมผัสบรรยากาศของนักเรียนบ้านสวนป่านะครับ เนี่ย นักเรียนโรงเรียนบ้านสวนป่าผู้ปกครองสวนป่าเนี่ยเขามอบความไว้วางใจให้กับ โรงเรียนอนุบาลประชารัฐ เขาจึงส่งลูกเขามาเรียนนะครับเขาข้ามถนนมาหน่อยนะครับข้ามถนนสาย 24 มาผ่านโรงเรียนบ้านสะเพลงมานะครับ มาถึงโรงเรียนอนุบาลประชารัฐนั่นคือเขาเสี่ยงชีวิตมาไกลขนาดนั้นคือเขามอบความไว้วางใจให้กับท่านแล้วแหละ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของการจัดการดูแลนะครับการดูแลนักเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุนการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารกลางวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือเขานะหรือประสานกับหน่วยงานองค์กร ใน ที่รองอิทธิฤทธิ์ดูแลนะครับ นะภายใต้ ข้อเสนอแนะของท่านผู้อำนวยการเนี่ยในเรื่องของการระดม ทรัพยากรนะครับนะ แล้วก็ภายใต้ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา คือท่านกิติพงษ์พงศ์สุรเวชเนี่ยท่านเป็น ผู้ที่ มีองค์ความรู้มีประสบการณ์มีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ นะ ผมเคยเห็นท่านตั้งแต่ท่านเดินตามท่านสุวัฒน์ณวันนี้นะครับท่านเป็นแบบอย่างได้ ท่านเติบโตก้าวหน้าพัฒนาการขึ้นไปเยอะแยะมากมายนะครับนั่นแหละคือ คือเป็นแบบอย่างที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้ว่าในอนาคตต่อไปตอนนี้เราเป็นรองผู้อำนวยการ เราก็จะต้องไปเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และมีโอกาสนะเราก็ถ้าจะเดินสายนี้ต่อไปเราจะเป็น รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตเป็นผู้อำนวยการเขตไปเป็นอะไรไปเพราะเรายังเหลือเวลาอีกเยอะนะครับ นะจิราพรก็อายุราชการ15 ปีอิทธิฤทธิ์ก็9 ปีอยู่เลยนะครับยังเหลือเวลาบนถนนสายนี้อีกยาวไกล เพราะฉะนั้นเราสั่งสมประสบการณ์เรียนรู้นะครับสิ่งเหล่านี้ไป นะเพราะหัวใจหลักนะอย่างที่ผมบอกแล้วว่า คือโรงเรียนนะหน้าที่ภาระหน้าที่หลักของเราอะนะ คือทำอย่างไรอะจะสอนเด็กนะ ให้เด็กเป็นคนดีเป็นคนเก่งแล้วเขาสามารถออกไปอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข โดยใช้ กระบวนการในการบริหาร นะอย่างที่ท่านรองบอกอ่ะ มันต้องมีหลักวิชาการนะ PDCA เราจะพูดไว้ตรงไหนเราจะไปแทรกตรงไหนไอ้ตรงนี้นะเราใช้ทฤษฎีของใครนะครับเข้ามาช่วยนะเข้ามาทำเนี่ยนะบ่งบอกถึงว่าเอ้ยไม่ใช่เราเป็นมวยบ้านนอกนะเราเป็นมวยมีค่ายเราได้ศึกษาเราได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือบุคลากรนะครับหรือเพื่อนร่วมงานของท่านนะครับตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการตั้งแต่บุคลากรที่นั่งอยู่เนี่ย ตัวจักร ทุกคนทุกตัวมีความสำคัญ คนนี้เขาเก่งเรื่องนี้คนนี้เขาเก่งเรื่องนี้เก่งเรื่องนี้ นะครับ ผมเชื่อว่า ท่านรองทั้งสองท่านสามารถที่จะเป็นแม่บ้านที่ดีให้กับท่านผู้อำนวยการสามารถที่เชื่อมประสานการทำงานเหล่านี้ได้นะครับ นะ ก็อยากจะฝากในเรื่องของรายละเอียดวันที่9นี่ประเมินพร้อมกันเลยใช่ไหมท่านผู้อำนวยการ
อืมทั้งสองท่าน
ทั้งสองท่านพร้อมกันเนาะ คณะกรรมการประเมินเนี่ยทราบแล้วเนาะ
ถ้ายังไม่เลื่อนนะคะก็ต้องตั้งตุ๊กตาไว้ก่อน